เมนูวันนี้เสิร์ฟความอร่อยแบบสุดๆ กับข้าวผัดเพสโต้กุ้งย่าง บอกเลยว่าเข้มข้นจนหยุดไม่ได้เลยค่ะ วิธีทำก็ไม่ยาก เราจะเริ่มจากการย่างกุ้งไว้ก่อนนะคะ วันนี้เราจะใช้เป็นกุ้งลายเสือตัวใหญ่ ปรุงรสด้วยพริกไทยและเกลือเล็กน้อย ย่างให้สุกทั้งสองด้าน เสร็จแล้วก็พักไว้ก่อน จากนั้นก็มาย่างมะเขือเทศกันต่อเลยค่ะ ใช้กระทะเดิมเลยนะคะ จะได้มีกลิ่นหอมของมันกุ้ง พอขึ้นสีแล้วก็พักไว้ก่อน แล้วมาผัดข้าวกันต่อเลย วันนี้เราจะปรุงรสง่ายๆ ด้วย Agnesi Pesto alla Genovese ซอสเพสโต้ต้นตำรับที่ให้รสชาติของโหระพาอร่อยเข้มข้น หอมมันแบบอิตาเลียน จะเอามาทำเมนูไหนก็เลิศมาก ขวดเดียวอยู่ไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยค่ะ ผัดให้ข้าวหอม จากนั้นก็ใส่ข้าวสวยที่เราเตรียมไว้ลงไป คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากัน บอกเลยว่าหอมโหระพาอิตาเลียนสุดๆ เมื่อเข้ากันดีแล้วก็ใส่มะเขือเทศราชินีที่เราย่างไว้ลงไป ตามด้วยโหระพาซอยเล็กน้อย ผัดคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันดีอีกครั้ง พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ข้าวผัดเพสโต้กุ้งย่างหอมๆ on top เพิ่มความอร่อยด้วย Agnesi Pesto alla Genovese บนตัวกุ้งสักหน่อย บอกเลยว่าอร่อยแสงออกปากจริงๆค่ะ อย่าลืมลองไปทำกันดูนะคะ